สวัสดีครับ ล้อชุดนี้ก็ส่งมาจากมหาสารคามครับ น้องเขาเบิกมามือหนึ่งเลย ยังไม่ได้ใช้งานครับ อยากเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ผมเพิ่งเคยเห็นตัวจริงล้อเขาเรียกว่าล้อลูกโม่เนาะ มันเป็นงาน powder coat มาครับ แล้วก็เป็นกลึงขอบนั่นแหละ อันนี้ผมเพิ่งเห็นละเอียดจริงๆ ใกล้ๆตาเลย เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งยิ่งเป็นงานสี powder coat มาครับ ยิ่งลอกสีนานมาก ลอกสีเฉพาะลอกสีผมก็ใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมงครับ ตัวที่ผมใช้น้ำยาคือเป็นน้ำยาแบบแช่เนาะ ไม่ได้เป็น ตัวแพงครับ เป็นตัวทั่วไปที่เราใช้งานกันนั่นแหละ ลอกสีเสร็จยิงทรายแล้วก็แช่น้ำยาเคลือบอลูครับ ผมจะลองพื้น layer แรกก็คือเป็น zinc นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมอ่ะเพิ่งจะเคยทำล้อลูกโม่เป็นคู่แรกครับ ผมก็เลยยังไม่รู้ว่าข้อมูลวัสดุของล้ออ่ะ มันอะไรมาแบบไหน เอาอุ่นใจรอบแรกผมไม่อยากแก้ผมก็ลองพื้น zinc ไปก่อนแล้วกันครับ ลอง zinc เสร็จอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีครับ ต่อมาผมก็ลงเป็น แดงแคนดี้ปกติเลยครับ ตัวล้อไม่ได้พ่นยากเลยครับ คือแทบจะพ่นง่ายเลย มัน มันพ่นง่ายอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าไงแต่มันพ่นง่ายครับ ก็เช็คดูครับ layer แรก layer ที่สอง แดงแคนดี้เนาะ ส่วนข้างหลังนะครับ ผมจะไม่ได้ติดเทปนะ เพราะว่าผมก็มีเครื่องดูดฝุ่นอยู่แล้ว ไอ้ตัวดูดสีผมก็มีแล้ว มัน ไม่ได้ยากอะไรครับ ถ้าติดเทปมันก็เสียเวลาไปแค่นั้นเอง พ่นแดงเสร็จอบที่สองร้อยสามสิบนาที ต่อมาผมก็มาลงเป็น clear candy ปกติครับ ตัวล้ออ่ะ มัน มันแทบจะไม่มีอะไรต้องพูดเลยอ่ะ <laughs> ก็คือ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ มันแทบจะพ่นงานง่ายมาก คือ มันไม่ได้มีร่องลึก ไม่ได้มีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรมากมายครับ คือพ่นง่ายนั่นแหละ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูวิธีการดูดสีนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเครื่องดูดฝุ่นครับ แล้วก็มาลดหัวใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไร ไมค์ฟองน้ำมั้ง นั่นแหละ ที่เพื่อนๆเห็นหัวดำๆอ่ะ มันก็ใช้งานได้ครับ เพราะว่าเมืองนอกเขาทำกัน อันนี้ก็ ไม่ต้องถามผมก็ได้ครับ แค่เราลดหัวจากเครื่องดูดฝุ่นขนาดใหญ่ ลดลงมาให้มันเล็กลง แทนที่มันจะ เสียบหัวไม้ได้แค่นั้นเองก็ใช้งานได้แล้วครับ สีแดงเหมือนเดิมผมอบที่สองร้อยองศาสิบนาทีนะครับ เฉดโดนไฟก็หน้าตาประมาณนี้ งานสี powder coat จะสู้ ทู เค ไม่ได้อย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเรื่องของลูกขึ้นของสี อันนี้คือหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ยังไง powder coat ก็มีครับ แต่งาน ทู เค ก็ถ้าเจอช่างแบบพ่นดีๆ ก็จะเป็นฟิล์มสีเรียบเนียนเนาะ แต่ของ powder coat ยังไงก็ต้องมีลูกขึ้นครับ จะมากจะน้อยอยู่ที่คนพ่นเนาะ โดนแดดก็ประมาณนี้ครับ สำหรับสีแดงพ่นกี่รอบก็ยังชอบเสมอ นี่คำคมด้วย ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็สอบถามเข้าไปได้ครับที่เพจ เก้าสอง powder coat ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ